บทที่หนึ่งร้อยห้า คนไม่ปกติ ผมเดินตรงไปยังร้านขายอาหารที่อยู่ใกล้ๆที่พักก่อน เพื่อรอให้สายอีกหน่อย เพราะต้องรอกุญแจสำรอง ซึ่งคนที่ดูแลมันน่าจะยังไม่มาทำงาน หลังจากที่สั่งอาหารมานั่งกิน ผมสังเกตว่าคนที่ร้านนี้ยังไม่ได้รู้เรื่องการหายตัวไปของผม เพราะเขาถามแค่ว่าไม่เจอกันหลายวัน หายไปไหนมาแค่นั้น ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะผมไม่ต้องการสรรหาคำมาอธิบาย ท่านครับ แล้วนี่ผมจะบอกกับใครต่อใครตามที่สัญญากับท่านได้อย่างไรกัน เพราะผมดูแล้วไม่มีทางเป็นไปได้เลยว่าใครจะเชื่อผม ผมรำพึงเข้าไปในความคิดของตัวเอง แล้วทำไมเธอถึงรับปากกับฉันล่ะ มีเสียงในความคิดตอบกลับมา เออ คือตอนนั้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะสิครับ ผมตอบ นั่นสิ เธอก็ทำมันสิ เสียงในความคิดตอบอีก คือผมกลัวว่าทุกคนจะหาว่าผมไม่ปกติหรือเป็นคนบ้านะครับ ผมประเมิน คนที่จะทำเรื่องพวกนี้ได้ จะต้องเป็นคนไม่ปกติ ถ้าเธอเป็นแค่คนปกติ เธอจะไม่มีวันได้รับโอกาสนี้ เธอต้องยอมรับว่า เธอกลายเป็นคนไม่ปกติในสายตาของคนปกติ แต่วันหนึ่งที่เขายอมรับและเชื่อในสิ่งที่เธอพูด เขาจะไม่มองเธอว่าเป็นคนผิดปกติอีกต่อไป ตอนนี้ที่จริงคนที่ผิดปกติ คือคนที่กำลังมองตัวเองว่าปกติต่างหาก เสียงในความคิดตอบ คนที่เป็นตัวแทนฉันในอดีต ไม่มีใครคนไหนเลยที่ถูกมองว่าเป็นคนปกติ ทุกคนล้วนถูกมองว่าเป็นคนเสียสติทั้งสิ้น เธอรู้ไหมว่าพวกเขาต้องเผชิญกับอะไรกันบ้าง บางคนถูกโดนดูถูกดูแคลน เดินทางไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเอาก้อนหินขว้างปา บางคนถูกหาว่าเป็นพวกกบฏนอกรีต ถูกจับไปทรมานจนตาย บางคนเป็นเจ้าชายอยู่ดีๆ ออกมาเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่ซุกหัวนอน ตอนนี้เธอเลือกที่จะเป็น การที่เธอเลือกทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ สมกับที่ฉันเรียกเธอว่าเป็นตัวแทนนั้น เธอจะต้องทำอะไรบางอย่าง ครับ ผมจะพยายาม ผมรับคำ ผมนั่งดูทีวีในร้านข้าวแกงอยู่นาน จนคิดว่าสายพอที่จะคน ผมนั่งดูทีวีในร้านขายข้าวแกงอยู่นาน จนคิดว่าสายพอที่คนดูแลกุญแจสำรองจะมาทำงานแล้ว วันนี้ไม่ไปทำงานหรือ คนขายข้าวแกงทักผมอีกครั้งขณะที่จ่ายเงิน ไปครับ แต่ไปสายๆหน่อย ผมตอบ ผมรู้ว่าทุกคนมองผมด้วยสายตาแปลกๆ ผมจึงรีบเดินตรงไปที่สำนักงานของอพาร์ตเมนต์ทันที ผมมาขอกุญแจสำรองห้องสามห้าสี่หน่อยครับ พอดีผมทำหายนะครับ ผมบอกกับเจ้าหน้าที่เมื่อไปถึง เอ๊ะ ห้องของน้อง คนที่มีข่าวว่าหลงป่าหายตัวไปเมื่อหลายวันก่อนใช่ไหมเนี่ย เธอถามกลับมา หลงป่า ผมทวนคำและนิ่งไปพักหนึ่ง ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ผมประมวลความคิดอย่างรวดเร็ว วันนั้นมีเพื่อนของน้องและตำรวจมาขอกุญแจห้องไปรอบหนึ่งแล้ว เขาพยายามตามหาญาติของน้องกันให้วุ่นไปหมด เธอเล่าเหตุการณ์ในวันนั้น นี่โทรไปบอกญาติพี่น้องว่ากลับมาแล้วหรือยังล่ะ เธอแนะนำ ครับ เดี๋ยวผมโทรไปบอกเขาครับ ตอนนี้ของทุกอย่างของผมหายไปหมดเลย โทรศัพท์ บัตรประชาชน กระเป๋าตังค์ไม่มีอะไรเหลือเลย ผมขอกุญแจห้องก่อนได้ไหมครับ ผมว่าจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำก่อนค่อยไปจัดการธุระ ผมพูด เอ่อ ตอนนี้พี่เก็บของของน้องออกมาจากห้องนั้นหมดแล้วนะ เพราะคิดว่าน้องคงหายตัวไปจริงๆ เธอตอบแบบติดๆขัดๆ อะไรนะครับ ผมคิดจะต่อว่าเธอแต่ก็ยั้งปากไว้ ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่ช่วยให้คนเอาของไปเก็บที่เดิมด้วยนะครับ ผมพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เพื่อให้เขารู้สึกดี ตอนนี้ของของผมอยู่ที่ไหนครับ ผมขอไปเอาเสื้อผ้า และขออาบน้ำหน่อยนะครับ อยู่ห้องข้างๆนี้เองจ้า เธอพูดพร้อมกับเปิดลิ้นชักควานหากุญแจห้องเก็บของ ขอโทษทีนะ ห้องนี้จ้ะ เธอพูดพร้อมกับพาไปที่ห้องนั้น ผมเข้าไปเลือกชุดทำงานออกมาหนึ่งชุด พร้อมกับอุปกรณ์อาบน้ำ งั้นผมขออาบน้ำ ห้องข้างล่างนี้เลยนะครับ จะได้รีบไปทำงาน ผมพูด ตามสบายเลยจ้า ผมรีบจัดการอาบน้ำแปรงฟัน โกนหนวดโกนเครา แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่พร้อมสำหรับไปทำงานทันที ตอนนี้ผมกลับมาเป็นทีม พนักงานกราฟิกดีไซน์กินเงินเดือนเดือนละไม่ถึง สองหมื่น พักในห้องเช่าราคาถูกๆตามเดิมแล้ว พี่ครับ ฝากจัดการเรื่องห้องให้ผมด้วยนะครับ เย็นนี้ผมจะได้กลับมานอน ผมพูดกับเธอขณะเดินผ่านห้องสำนักงาน ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะ เธอรับคำแบบตะกุกตะกัก ผมนั่งรถเมล์ดิ่งตรงไปยังที่ทำงานทันที ถึงแม้ว่าเวลานี้จะเริ่มสายมากแล้ว แต่รถก็ยังติด ทำให้ผมไปถึงออฟฟิศประมาณใกล้ๆ สิบเอ็ดโมง และเมื่อผมไปถึงออฟฟิศ สายตาของเพื่อนๆที่นั่งทำงานกันอยู่ทุกคู่ ก็หันมาพร้อมๆกับอาการตกตะลึง เฮ้ย ไอ้ทิม นายหายไปไหนมาวะ รู้ไหมว่าพวกเราตามหานายเสียแทบแย่ เสียงของโอ๊ตดังขึ้นมาคนแรก ทันทีที่เขาเห็นผม หลังจากนั้นทุกคนในบริษัทต่างมารุมมาตุ้มเข้ามาถามผมกันยกใหญ่ ฉันนึกว่านายโดนเสือฆ่าไปกินซะแล้ว แล้วนี่กลับมายังไง แล้วหายไปไหนมา สันรีบเดินมาถาม เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติส่งคนออกไปตามหาเธอจนทั่วป่าเลยรู้ไหม เรื่องการหายตัวของเธอเป็นข่าวอยู่หลายวันเลยนะ หัวหน้างานผมพูด เล่าให้ฟังหน่อยสิ กินยังไงนอนยังไงในป่าตั้งเป็นอาทิตย์ เพื่อนร่วมงานผู้หญิงอีกคนถาม มีคำถามประดังเข้ามาเป็นร้อยคำถาม แต่ผมกลับไม่สามารถตอบได้สักคำถาม ผมได้แต่ยิ้มและพูดว่า ขอเวลาเคลียร์เรื่องต่างๆก่อนแล้วผมจะเล่าให้ฟัง มีใครติดต่อไปหาแม่ผมบ้าง ผมถามทุกคน มี ฉันเองแหละ โอ๊ตเพื่อนสนิทผมพูดขึ้น แกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมว่าฉันหายตัวไป ผมถามโอ๊ต ใช่ ฉันเล่าให้ฟังแล้ว และเพิ่งส่งแกขึ้นรถกลับบ้านเมื่อวานนี้เอง หลังจากที่การค้นหาไม่ประสบผลสำเร็จ โอ๊ตพูด ฉันยืมโทรศัพท์โทรหาแม่หน่อยสิ โทรศัพท์ฉันหาย ผมพูด ผมใช้โทรศัพท์ของโอ๊ตโทรหาแม่ พอแม่รับสายเสียงทางนู้น ดูจะตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่ พร้อมกับเสียงเหมือนแม่ร้องไห้ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมปลอดภัยดี ไม่มีอะไรบุบสลายแม้แต่น้อย ตอนนี้ผมกลับมาทำงานตามเดิมได้แล้ว เอาไว้ลาพักร้อนเที่ยวหน้า ผมค่อยกลับไปหาแม่นะครับ ผมพยายามพูดให้แม่สบายใจ ฟังดูแกมีน้ำเสียงสบายใจขึ้น เมื่อได้คุยกันจนเป็นที่เข้าใจแล้วจึงวางสาย หัวหน้าครับ พรุ่งนี้ผมขอลางานอีกวันนะครับ ผมจะไปจัดการเรื่องเกี่ยวกับบัตรต่างๆที่หายไป ผมหันไปพูดกับหัวหน้า หลังวางสายจากแม่ ได้จ้า หลายๆวันก็ได้ พักผ่อนให้สบายก่อน ค่อยกลับมาทำงานก็ได้นะ หัวหน้าพูด แล้วไปอายัดบัตร เอ ที เอ็ม หรือยัง โอ๊ตพูดแทรกขึ้นมา ไม่ต้องหรอก ฉันรู้ว่าที่นั่นไม่มีใครเอาไปทำอะไรได้แน่ๆ ผมเผลอหลุดปากออกมาเกี่ยวกับที่ที่ผมไปมา ที่ไหนของนายวะ ไม่แน่นะ คนในป่าในเขานี่แหละตัวดีเลย โอ๊ตพูดแสดงความเห็น ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ดี ว่าไม่มีใครเอาไปทำอะไรได้หรอก ขอบคุณที่เป็นห่วง ผมพูด